ก็คือแปดแสน
นะฮะก็คือไอ้เงินแปดแสนที่เราได้มา
อืม
เงินสมทบของนายจ้างและผลประโยชน์ของเงินสะสมและเงินสมทบเนี่ยเขามีวิธีคิดอย่างนี้เขาบอกว่าให้เอาหักค่าใช้จ่ายได้ปีละ เจ็ดพัน บาท แต่ที่คุณทำงานมากี่ปีคุณคูณตัวเลขนั้นเข้าไป สมมติว่าคุณบุษรินทำงานมาสิบปี
สิบปี
อ่ะ
ก็เอา เจ็ดพัน เนี่ยคูณสิบ
ก็เจ็ดหมื่นบาท
ก็ได้ได้มาแล้วเป็น
อ่า
เจ็ดหมื่น
อ่าเจ็ดหมื่น
แล้วพอเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่สมมุติว่ากรณีนี้ได้ต้องคิดล้านสองถูกไหมเพราะไอ้แปดแสนนี่ไม่เสีย
อ่า
ไอ้ล้านสองเนี่ยเอามาเป็นตัวตั้งปุ๊บลบเท่าไหร่นะเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
เหลือเท่าไหร่หารครึ่ง
ล้านสองลบเจ็ดหมื่นเป็นหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสาม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น
อ่าหารครึ่ง
ถ้าหารครึ่ง
ก็ประมาณสัก
ห้าแสน
ห้าแสนกว่า
เออแล้วเอาไว้ห้าแสนตัวเนี้ยเป็นเงินที่ถือเป็นรายได้สุทธิที่เอาไปคิด
ห้าแสนเจ็ดหมื่นโดยประมาณ
โอ้โห <laughs> ก็ยังเยอะอยู่ดีนะ
ก็ยังเยอะอยู่ดี
ก็ยังเยอะอยู่ดี
เอารายได้ตรงนี้ทำไมนะห้าแสนกว่าทำไมนะ
ห้าแสนตัวนี้ถือเป็นรายได้สุทธิไง
ของปีปีนั้น
ที่เอาไปรวมเออใช่
ใช่
ของปีนั้น
ใช่แล้วเอาไปรวมกับไอ้เงินได้อื่นๆที่ตัวเองได้มานะ
กรณี
ทั้งปี
กรณีไม่ครบเงื่อนไขคือไม่เกษียณนะ
ทั้งปี เออไม่เกษียณ early retire
คือถ้าเอาออกก่อน
แต่อันนี้ อ๋องง
โอ้โห
อันนี้คือกรณีไม่เกษียณ early retire แต่ต้องเกินห้าปีอายุงาน
ใช่ใช่
เออต้องให้เข้าใจเพราะงง
ครับ
<laughs> เดี๋ยวฟังแล้วจะงง
เนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยทีนี้เอ่อแต่ถ้าคุณกรณีคุณเกษียณเนี่ยเขาก็โอเคละเขาสบายละอันนั้นเขาก็
ก็รับไป
เขาก็ให้คุณเต็มที่ไอ้พลงภาษีเขาก็ไม่คิดคุณพลุงพลังแล้วเพราะเขาถือว่าคุณอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาตั้งนานใช่ไหม
ซึ่งคืออายุหกสิบ
ครับ
หกสิบนู่นน่ะ
เขาบอกเดี๋ยวนี้เป็นหกสิบห้าจริงไหม
หรือบางที่เขาห้าสิบ
ห้าสิบ
อ๋อแล้ว
ห้า
ห้า
แต่ที่ใช่ไหมฮะอ๋อแล้วแต่ที่
นะฮะเพราะนั้นเพราะนั้นคำแนะนำแค่คิดว่าไอ้เงินได้ที่ได้มาเนี่ย
ครับ
มันได้ไม่คุ้มเสียนะคือเอาออกมาจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพโป้งปุ๊บมาโดนหักผสมภาษียุบยับเสร็จแล้ว
อืม ครับ
เหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ล่ะแล้วจะเอาไปผ่อน
ไอ้ส่วน
เอาไปจ่ายโปะ
คอนโดก่อน
ส่วนที่โดนหักนี่เผลอๆผ่อนคอนโดได้เป็นปีอ่ะ
บ้านให้มันจบๆเนี่ย เออ
เออ
ถ้าคำนวณดีๆอ่ะ
ไม่คุ้มหรอก
เออ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าผมเนี่ยพยายามย้ำว่ายังไงผมก็มีความเชื่อว่าอสังหาริมทรัพย์คือ
ยังไงก็ขึ้นอืม
หนี้ดี
ก็คือยังไงก็ขึ้นในระยะยาวยังไงราคาก็ขึ้น
ในความหมายผม ใช่ ใช่แล้วก็วิมันเป็นหนี้ดีอ่ะเป็นหนี้หนี้มันไม่ผมไม่อยากจะเรียกมันหนี้ด้วยซ้ำเพราะผมถือว่ามันคือการลงทุนระยะยาวที่ยังไงก็ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า
นี่ดีอืม นี่ที่แบบสร้างผลตอบแทนได้นะ
อืม
อันนี้อสังหาริมทรัพย์นี่ความหมายรวมทั้งที่ดงที่ดินด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าถ้าคุณไม่ตาบอดถึงขนาดไปซื้อที่ตาบอด
ที่
คอนโดอยู่คอนโดไม่มีทางออกอะไร
ไม่มีวัน
เออหรือคอนโดไปอยู่ข้างเสาไฟฟ้าแรงสูงอะไร
รถเข้าไม่ได้
เออ
แบบเนี้ย
แต่คอนโดอยู่ข้างเมนยังขายได้เลยนะแถวบ้านเราอะ
ยังไงมันก็ควร เออใช่
จริงเหรอ คอนโดอยู่ข้างเมน
อยู่ข้างเมนเผามานี่บอกว่าคอนโดข้างบนได้กลิ่น
อ๋อสำหรับ สำหรับแขกมาร่วมงานเนี่ยอาจจะเดินทาง
แต่
อืม
มาไกล
location มันดี
อืม
อ๋อหน้าเมนเนี่ย
location
เพราะ
นะ
มันดี
ฉะนั้นเพราะฉะนั้นมัน
เออ
มันมัน คือถ้าเราจะซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโดสักหลังเนี่ยนะแล้วเรายังไม่มีศักยภาพ
พอจะดูว่ามันดีไม่ดี
เพียงที่เออเนี่ยมัน มันก็
อืม
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยโอกาสที่ราคาตลาดมันจะขยับขึ้นไปเนี่ยยังไอราคาตลาดที่ขยับขึ้นไปเนี่ยยังไงก็สูงกว่าดอกเบี้ย
อืม
เอาคิดง่ายๆวิธีหลักคิดง่ายๆอย่างเงี้ยตอนนี้คนบอกว่าดอกเบี้ยขึ้นใช่ไหมขาขึ้นขึ้นใช่ไหมเขาบอกมันส่งผลกระทบต่ออสังหาริมทรัพย์เพราะว่ามันต้นทุนคนคนผ่อนเนี่ยมันแพงขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
ขณะเดียวส่งผลกระทบต่อต้นทุนของผู้ประกอบธุรกิจ สร้างบ้านเพราะว่าเขาก็มีต้นทุนเงินกู้เขาเพิ่ม
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ราคา
ราคา
ราคาแพง
คอนโด
บ้าน
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นด้วย
อืม
มันแล้วถ้าคุณซื้อไว้นี่คุณแบเบอร์อยู่แล้ว
แล้วมันไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้ขึ้นเท่าดอกเบี้ยด้วยนะ
ได้แน่ๆแล้ว
เออได้แน่ๆแล้วเพราะว่า
อืม
ราคาคอนโดมันต้องขยับขึ้นไปเอ้ไม่ใช่คอนโดอสังหาริมทรัพย์ทั่วไป
อ่า ทุกอย่างอืม
มันขยับขึ้นไปที่เหลือไปเอาเอ่อตัวแต้มต่อเพิ่มมาจากทำเลที่มันเกิดพัวเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันไม่มีเหตุผลเลยที่แบบอสังหาริมทรัพย์อย่างของคุณบุษรินนี่ที่สมมติมีเนี่ยนะผ่อนชิวๆไปเถอะ ไม่ต้องไปคิดมากแต่ว่าคำแนะนำผมเพียงว่าถ้าเกิดบังเอิญมีเงินรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำจะไปโปะ
อืม
โอเคหรือโปะทุกเดือน ก็ยิ่งดีเนี่ยจำได้ไหม
อืม จ่ายมากขึ้น
โปะ
ที่ผมเคย
หน่อยจ่าย
ให้เร็วขึ้น
บอกอ่ะ
จ่ายมากขึ้นหน่อย
คือเดิมเดิมภายใต้คอมมิชเมนต์หมายถึงสัญญาที่
อ่า
อ่าผ่อนสองหมื่น
ที่เราผ่อนเนี่ยสมมติเราบอกว่าผ่อนสองหมื่นเงี้ย โดยปกติเวลาผ่อนสองหมื่นปุ๊บเวลาคุณเอาสลิปมาดูเนี่ยมันก็จะบอกว่าตัดต้นเท่านั้นตัดดอกเท่านี้ ก็ผ่อนไปตามปกติตามนั้นแต่
สองหมื่นตัดต้น หมื่นหนึ่งดอกหมื่นหนึ่งสมมติต้นต้นนะแต่ถ้าพอผ่อนมากขึ้นมันก็จะกลายเป็น
อ่า อ่า ใช่
ผ่อนสองหมื่นดอกก็ยังเท่าเดิม
ดอกเบี้ย
ต่อต่อต่อเดือนยอดตัดอ่ะ
แต่ว่าวิธีวิธีที่ผมอยากแนะนำก็คือในกรณีเกิดมีรายได้ต่อเดือนสูงขึ้น
อืม ครับ
ก็ใส่เพิ่มเข้าไปเลยเพราะไอ้ตัวเพิ่มของคุณเนี่ยมันจะไม่ถูกตัดดอก
ให้มันหมดเร็ว
มันจะกลายเป็นไปตัดต้น
ๆอ๋อเข้าใจ
ตัดเต็มเต็มเลย
เออ
แต่ดอกเท่าเดิมใช่ไหม เท่าเดิมป่ะ
ดอกเขาเก็บคุณตามงวดอยู่แล้วไง
อ๋อ
ความหมายนึกออกไหม
ดอกเขาเดือนหนึ่งเขาเอาคุณห้าพันเขาก็ห้าพัน
เออ
มันก็นิ่งเลย
อ่ะคุณตัดต้นเท่าไหร่คุณก็ใส่เพิ่มเข้าไป
เออ
อ๋อเพียงแต่มันเร็วขึ้นเท่านั้นเอง
เร็วขึ้นเร็วขึ้น
ไม่ก็ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าสมมติว่าในเงินหนึ่งร้อยบาทของคุณเนี่ย
ใช่ไหม อ่า
เดิมอย่างที่เขายกตัวอย่างห้าสิบห้าสิบ
ครับ
แต่นี้
ต้นห้าสิบดอกห้าสิบ
นี่คือทุก
อ่าอ่าอ่าอันนี้
อ่า
เดือนที่เขาที่ที่เขาตัดคุณ
แล้วคำแนะนำผมเกิดผมมีเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อย แต่นี้ผมใส่แค่ห้าสิบห้าสิบผมก็ใส่ไปอีกหนึ่งร้อยเลยแต่ไอ้ไอ้หนึ่งร้อยของผมเนี่ยมันไม่ได้ไปถูกหักห้าสิบห้าสิบงี้
อ่า อ่า
มันไปหักต้น
อ่าเข้าใจแต่ดอกเบี้ยเท่าเดิมอ่า
แต่นี้เมื่อมันไปหักต้นพอมัน
ดอกเบี้ยก็ตัด
อ่า
หักต้นมันก็ทำให้ต้นลดลงไง
ห้าสิบเท่าเดิม
เร็วขึ้นอ่าแล้วมันทำให้ผ่อนเร็วขึ้นไงให้มันหมดเร็วขึ้น
อ่า ถูกต้อง เพราะนั้นเส้นทางลัดในการผ่อนบ้านให้จบเร็วนี่ก็คือเทคนิคนี้แหละ
ตัดต้นทิ้ง
ซึ่งผมทำมาแล้วได้ผลอย่างมาก
ตัดต้นทิ้งอืม
บางคนเขาคิดถึงขนาดแบบว่าคำนวณตกลงกับแบงค์ให้เรียบร้อยว่าอ่าเดือนหนึ่งฉันจะต้องส่งหมื่นห้าฉันไหวแต่ในใจฉันสองหมื่นห้าแน่ๆ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ฉันเตรียมส่งสองหมื่น
อื
เพราะนั้น
ห้าเลย
ม
หลายคนเขามองอย่างนี้ไงว่าเนื่องจากเขาเราเราไม่อยู่บนความเสี่ยงแบบสุดริมทิ่มประตูเราบอกว่าเรา afford ที่จะหมายถึงว่ามีความสามารถที่จะจ่ายได้สัก สองหมื่นต่อเดือน
เออฮะ
แต่เราเรามีความเชื่อว่าในอนาคตรายได้เราจะเพิ่ม
อืม
แล้วเราอาจจะสามารถจ่ายได้มากกว่า
ครับ
สองหมื่น
อืม
เพราะนั้นเราก็ทำภายใต้การผ่อน สองหมื่น ซึ่งอาจจะมีระยะเวลาตามการผ่อนเนี่ยนะสมมติว่า สิบห้า ปี แต่ว่าเมื่อเกิดเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นจริงเราใส่เพิ่มเข้าไปไอ้สิบห้าปีมันจะล่นมา
ก็โปะเลย ลดลงเหลืออืมอืม
แต่ว่าเราแต่ถ้าเราไปดันซื้ออนาคตเฮ้ยยังไงก็ผ่อนได้ สามหมื่น ทั้งนี้ตัวเองเนี่ยมีปัญญาแค่ สองหมื่น เนี่ย
อ่า
ไปเชื่อว่าตัวเองจะรวยขึ้นมาแล้วได้ สามหมื่น
เฮ้ยผมชอบคิดอย่างนี้เมื่อก่อน เออแล้วเจ๊งชิบหายเลย
<laughs>
<laughs> แล้วเจ๊ง
เอ้ผม
จริงๆ
เออ
ผม
เจ๊ง
นั่นไง
ผมถามเผื่อไปหน่อยไม่รู้มันจะเลยเถิดไปหรือเปล่า
เจ๊ง
อืม
กรณีได้โบนัสมาหลายๆแสนเงี้ยแล้วไปลงก้อนเป็นแสนใหญ่ๆ
ฮะฮะ
เออได้มาได้มา
โปะบ้านที่
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ดีดีไหม
แต่มันมันก็มันก็ต้องกลับมาเทียบ ส้มกับ มะนาวไงว่าเฮ้ยการไปโปะบ้านแล้วมันมันโอไหมล่ะสำหรับเราหรือเราเอาเงินก้อนเดียวกันไปทำอย่างอื่นแล้วมันให้ให้ผลตอบแทนดีกว่า
อ๋อ ไปลงกองทุนกองทุนไปแอล ที เอฟ ไปอะไรอ๋อโอเคครับ
แต่สำหรับบางคนมันอาจจะมันอาจจะ worth ก็ได้ใช่ไหมเช่นเขาเขาโอเคแล้วชิวๆมีการลงทุนอะไรเยอะแยะอยู่แล้วแล้วได้โบนัสเป็น
ครับ
windfall เข้ามากับชีวิตก็เอาโบนัสไปทำให้ภาระบ้านลดลงหรือเขาอาจจะอยู่ในสภาพที่เขาไปไปฟิตกับไอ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 ค่าผ่อนบ้านเขาจนเขาเหนื่อยยากเหลือเกินเนี่ยแล้วอยู่ๆได้โบนัสมาเขาก็เอาไปจ่ายเพื่อลดภาระอันนั้นก็อยู่ในวิสัย
อืมอืม อืมอืม
อืม
แต่ทั้งหมดมันมันก็ต้องกลับมาดูเหมือนกันไงว่าไอไอการบริหารเงินพูดง่ายคือกระแสเงินสดต่อเดือนเนี่ยมันอยู่ในภาวะยังไง
อืม
มันอึดอัดสักขนาดไหนแต่ถ้ามันสบายๆเนี่ยแล้วมีทางเลือกที่ดีกว่าในการลงทุนนะผมไม่แนะนำให้ไปรีบอะไรกับบ้าน
อืม
อืม
มากมายหรอกอืม
อืม
ครับ
โอเคเคลียร์นะครับก็เดี๋ยวยังไงเราส่งหนังสือให้กับคุณบุษรินบารมีนะครับอยู่กรุงเทพนะครับ
ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิตนะครับเอาไปอ่านกัน
ครับ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ
ทั่วไป นะครับวันนี้ก็ต้องเอ่อขอบคุณพี่โก้มากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ
ขอบคุณครับ
Money Makeover เก้าสิบเก้า at gmail dot com ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็ตาม
ก็เร็วๆนี้เห็นบอกจะขึ้นแฟนเพจมีดูย้อนหลังใช่ไหม
อ่า
เออ
ประมาณนี้
ดีมาก
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรกันไปทันสมัย
เราจะได้ไปดูด้วย
เพราะว่าเนี่ยมีมีคำถามบางคำถามมาเนี่ยรู้สึกเราจะพูดไปแล้วนะ
เข้ายุค
อืม
อย่างเรื่องการลดหย่อนภาษีเนี่ย
อืม
นะฮะความจริงก็เดี๋ยวไปย้อนดูได้
ก็ไปย้อนดูได้ ไปย้อนดูได้นะครับก็ขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ Nouvo City Hotel สามเสนซอยสอง
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พิเศษสำหรับแฟนรายการ Money Makeover เรามีหนังสือร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิตมอบให้เป็นของขวัญเพียงคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นและติชมรายการ หรือส่งคำถามมาอย่างวิทยากร ก็รับไปเลยกับหนังสือร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิตเล่มนี้ ส่งที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาอย่างอีเมล address ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ และรอรับไปเลยกับหนังสือร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover